ครับสวัสดีครับ อยู่กับผมนิวศราวุฒิคงมีคุณ ตอนนี้ ทุกคนคงจะดีใจที่จะไม่โดนบิดอีกต่อไป แต่พี่อยากบอกว่าเทรดธรรมดาก็ได้นะฮะ เทรดแบบปกติ แต่ถ้าทุกคนกลัวจะโดนบิดก็มาตรงที่ shop ตรงนี้ มาตรง shop ครับ ตามพี่นิวมา นี่ แล้วก็กดเลข1ครับ ซื้อไว้2อันเลย
เดิมไหม
นี่ อันนี้ต้องเอาไว้ใช้กับเพื่อนเท่านั้น ทำอะไรไม่ได้เลย ต้องเอาไปคลิกกับเพื่อนเท่านั้น ต้องไปกดคลิกกับเพื่อน และเพื่อนก็ต้องกดคลิกกับเราด้วยนะฮะ ซึ่งราคาก็พอตัวครับ ราคาพอตัว และพี่นิวครับ มันเพิ่มมาแค่นี้เหรอครับ ไม่ใช่ เขาจะเพิ่มหมูที่เราต้องทำอาหารตามที่หมูขอ และเอาไปให้หมูกิน ทำอาหารเป็นพวกพิซซ่าอะไรพวกนี้ พวกขนมหวานก็มีนะ และจะมีเมล็ดใหม่ๆเพียบเลย ที่อยากบอกให้รู้นะ อันนี้เอาไว้เทรด อันนี้เอาไว้เลย เอาไว้เทรดยามที่มีคนโกงครับ แบบว่าเอ้ย ทุกคนแบบว่าอุ้ยผลนี้มันแพงเกินไปกลัวจะโดนบิด ทุกคนก็ซื้ออันนี้เก็บเอาไว้สัก2อันครับ เก็บไว้สัก2อัน และใช้ไปครั้งหนึ่ง ทุกคนจะไม่โดนบิดเลย เป็นอะไรที่ดีมาก มันบอกเวอร์ชันที่ผมเล่นอยู่ด้วยนะ แล้วก็ซื้อได้อีกนะฮะ ซื้อไปเลย ตังค์ผมพอซื้อ โห อย่าใช้สิ้นเปลืองครับ เดี๋ยวต้องเอาซื้อผักใหม่อีก ก่อนอื่นเราทำสิ่งนี้ก่อนเลยครับ วาง แล้วก็วาง แล้วก็วางครับ เดี๋ยวผมจะเก็บผลทั้งหมดเลยนะ กระตุกกระตุกมาก เดี๋ยวเอ้ย เรากระตุกไปเลยครับ นี่ครับ ถามว่าพี่นิว มีต้นช็อกโกแลต2อันได้ไง พี่นิวซื้อครับพี่นิวซื้อมาไว้ครับ เพราะว่า อันเดียวไม่น่าจะพอ เพราะว่า กว่าจะออกมาแต่ละอัน นะฮะ จะหนาอยู่ เก็บไปเลย เก็บเลยเพิ่มเสียงมา เพิ่มเสียงแล้ว เก็บไป โอ้เลย เดี๋ยวเราจะเก็บผลทั้งหมด ไปใส่ตรงนู้นกัน เราต้องเก็บหยกให้ได้เยอะมากที่สุดครับ เราเรียกว่าเหรียญเซนเลยดีกว่า เราเรียกว่าหยกเลย ทุกคนฟังเข้าใจไม่ง่ายนะฮะ เรียกว่าเหรียญเซนดีกว่านะฮะมันคือเหรียญเซนนะทุกคน เดี๋ยวเราจะสะสมเหรียญเซนไว้เยอะๆเพราะว่าถ้าเหรียญเซนไม่มีแล้วก็ แย่แน่
ไม่
รู้สึกเหมือนจะมีใครทำอะไร อ๋อ Oh my god ไม่โทรศัพท์โดนอีกแล้ว ที่ผมเล่นมุกนี้ไม่ใช่เพราะอะไรนะมันแหลกจริงนะน้องมันแหลกจริงนะ ไม่ได้โม้มันแหลกจริง Oh my god โทรศัพท์พี่จะไปแล้วนะโทรศัพท์พี่จะ ล่วงแล้วครับโทรศัพท์พี่ล่วงแล้วครับโทรศัพท์พี่จะล่วงแล้วครับ มีอะไรอีกไหม ผมลืมดู ตรงนี้ไปเลย และทีนี้มาดูกันนะฮะ อัน one two three four เลือกอะไรครับว่าเซนจะได้กี่อัน one two three ผลไม้ที่โตใหญ่ได้มากที่สุดต้นนี้ ต้นมันไม่มา แง คนอยากรู้ไหมครับว่า ไม่ครับ ผมขอเรียกว่ามันเลยนะฮะเพราะว่าผมชอบกิน มันเผา กระตุก
บ้างว่า
ถามว่ารูปน้องไก่คืออะไร ก็อัปเดตหมูนะฮะ อัปเดตของหมูจะมาแล้ว ประมาณ10 ทุ่มครับ ประมาณ10 ทุ่มถามว่าพี่นิวจะรอดูฉากไหม น้องครับ ให้ไปแล้วนะฮะ อย่าขอมาอีกเลย อย่าขอให้พี่เอฟไปจนค่ำเลยนะฮะ เมื่อวานไม่โดนพ่อด่าก็บุญแล้วครับ What the hell รู้สึกว่าสีแดงเป็นแสง นี่เนี่ย โอ้ my god ใครก็ได้ช่วยด้วย ภาษาเปลี่ยน ต้องลองซื้อ จัดมา สุ่ม ดูดิ นี่สวยขึ้นกว่าเยอะเลยนะเนี่ย สวยขึ้นก่อนกว่าก่อนหน้านี้ ข้ามไปเลย โอ้โห ได้แต่ของกากาก อย่าให้เล่นมุกนะอย่าให้เล่นมุกนะ ผมรู้สึกว่าแต่ละตัวของผมมัน IQ 100 และไอตัวนี้ก็ยังอยู่ตรงนี้เหมือนเดิม What the hell ลืมวางไข่หยก เรียกว่าไข่เซนเลย ไข่ของเซนอะไรแบบเนี้ย ไข่อีเวนต์เซนอะไรแบบเนี้ย จริงๆพี่ควรเรียกแบบนี้นะ แต่ผมไม่ได้เรียกผมเรียกว่าเซน เรียกว่าเซนน่าจะถูก พูดว่า หยกแล้วก็การ อันนี้จะเป็นเซนหรือจะเป็นหยกก็ช่างมันครับทุกคนผมไม่ได้คิดอะไร แต่สิ่งที่ผมอยากรู้ก็คือ ผมว่าถ้าเราเข้าเซิร์ฟเต็ม ผมว่า เลขมันน่าจะคนละเลขกันอะดูเลขของผมดิ เลขอัปเดตของผมอะ1650โอ้โห เยอะจังวะ ทุกคน วันนี้ตบมือให้ด้วยนะฮะ ตบมือกับการต้อนรับพี่แมวกลับมานะฮะ ซึ่งพี่แมวก็อยู่แอป Gaming Go แหละ แต่ผมหาไม่เจอเอง ใช่ครับ ผมโง่เอง แต่ในเมื่อพี่แมวกลับมาแล้วก็ดีใจด้วยนะครับ ถ้าต่อไปอยากให้ทำบทตัวร้ายมาก็ คอมเมนต์มาครับ เดี๋ยวผมไปทำ map ผมจะแต่ว่าไปทำ map ลอยฟ้าและสร้างปราสาทและสร้างอะไรให้สวยๆนะ และก็ จะให้ต่อสู้กันอยู่บนนั้นเลย ตกลงมาก็ตกลงมาตุ้ยอ่ะ What the hell What the hell เมื่อกี้คือบั๊กใช่ไหม โฟเซอร์โบเซอร์บัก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  ผมไม่ได้เรียกว่าบักนะ มันวันนี้จะไม่มีคำหยาบแค่ผมจะมาพูดว่าบักเฉยๆเพราะว่า ส่วนใหญ่ก็จะเกิดบั๊กต่างๆ I am คนโป แบบว่าช่วงนี้ก็มีคนโปเข้าเซิร์ฟเวอร์ คนอื่นได้โดย ที่ไม่ต้องใส่ชื่อด้วยซ้ำนะอันนี้ก็ต้องขอให้ระวังด้วย และ อย่างที่รู้ๆนะฮะมีคนถามมาว่า จะคุยกับพี่นิวได้ทางไหนบ้างนะฮะ ก็ ทาง เบอร์โทรเลยครับ และก็ในแอป Gaming Go ครับ ก็ คุยได้2ทาง นะฮะ Facebook ออนไลน์ก็มี แต่อันนั้นอาจจะยากนิดนึงเพราะว่าอาจจะหาผมยากนิดนึงนะ ซึ่ง ถ้าอยากติดต่อหรือคุยและ หา พี่นิวตัวจริง และ อยากถ่ายรูปนะฮะก็ ถ่ายกันได้นะถ่ายกันได้เดี๋ยวจะยืนถ่ายแล้วเข้าลงคลิปไปเลยใส่เพลงแบบ อันนี้ไปเลย
โอ้กับที่อาที่โยโกกู
แต่ ขอแนะนำว่าซื้ออันนี้เก็บไว้เยอะๆนะ นี้ผมมี3อัน ซึ่งผมมี3อันซึ่งไม่ได้เติมครับ ซื้อเพราะว่าราคาถูกดี แต่ในคลิปคนอื่น ไม่น่าจะเห็น ว่าราคาเท่าไหร่แต่ผมเห็น นะฮะ ซึ่งราคาก็พอตัวครับ ใช่ครับราคาพอตัวเลยทีเดียวค่าซื้อนี้น่าจะตู้เย่แน่นอน คนน่าจะเป็น นี่แน่นอน เช็คดูดิ มีของใหม่เพิ่ม เดี๋ยวผมเช็คให้นะ นี่เราสามารถค้าวันนี้ได้แล้วนะเนี่ยไอที่กองแสงใช้เงินอันนี้เลยอ่ะเฮ้ยก๊อปกันวะเนี่ย โหน่าจะก๊อปกันเดี๋ยวในนี้ไม่มีให้ซื้อหรอ เดี๋ยวพี่ดูก่อนนะว่ามีให้ซื้อเปล่า จะค้าหรือจะซื้อได้นะ ดูก่อน ว้าวได้หายไปแล้วครับ ใช่ครับ อันนั้นอันที่กองแสงมาโดยตลอดหายไปและกลายมาเป็นของคราฟแทนซึ่งของคราฟก็อยากเลย What the hell และ พี่นิวก็จะรอวันพรุ่งนี้นะฮะ เพราะว่าจากวันนี้ก็น่าจะ ถ้าวันที่3น่าจะ กลายเป็นคุกกิ้งไปแล้วกลายเป็นหมูไปแล้วนะฮะ ก็น่าจะดีนะ แต่ไม่รู้ว่าตอนอัปเดตจะได้เป็นผลไม้อะไรนะฮะอันนี้เดี๋ยวลองอยู่สักประมาณสัก เขาบอกว่าให้อยู่ถึง10 ทุ่ม10 ทุ่มละมั้งไม่แน่ใจครับทุกคนจะกี่ทุ่มวันนี้ก็ต้องรอดูครับ รอดู รอดูครับรอดู รอดูครับรอดู เพราะว่า เขาไม่บอกอันที่แท้จริง เพราะฉะนั้นเราต้องรอ10 ทุ่มครับ หรือไม่ก็3 ทุ่มแหละอันเนี้ย3 ทุ่มหรือไม่ก็2 ทุ่มครับ แต่2 ทุ่มน่าจะนอน นะ2 ทุ่มไปถึง3 ทุ่มเนี่ยนะ ไม่ไหว ไม่ไหวหรอก ทุกคน ผมจะไหวได้ไงสภาพผมทุเรศ และอนาถ มากเลยตอนนี้ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนถ้าเผลอพูดคำหยาบอะไรก็ขออภัยด้วยนะฮะ ถามว่าพี่นิวเก๊กเป็นตัวร้าย เป็นไงบ้างครับกลายเป็นตัวร้ายไปแล้ว <laughs> ก็ดีอยู่นะครับทุกคนก็ดีอยู่นะการเป็นตัวร้ายแต่พี่ไม่ค่อยชินกับบทสักเท่าไหร่ เพราะว่า บางที เสียงพี่อาจจะไม่ได้ดูร้ายอะไรขนาดนั้นนะ ถ้าให้เก๊กเสียงเป็นตัวร้ายก็ ประมาณเสียงธรรมดาแน่นอนครับ
แล้วมันเสียง
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า